พูดถึงจีซูหน่อยนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีแฟนคลับเนี่ยเขาส่งกำลังใจให้กับจีซูนะครับในการที่เธอเกิดมาแล้ว เก้าพันเจ็ดร้อย วันด้วยกันครับ เรียกว่าความละเอียดอ่อนในการนับวันพิเศษต่างๆเนี่ยไม่มีใครสู้ชาวเกาหลีได้จริงๆเลยนะฮะ ก็เลยเป็นที่มาให้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมครับ บนเทรนด์ Twitter ทั่วโลกมีคีย์เวิร์ด Happy nine thousand seven hundred Days with Jisoo ที่เหล่า Blink แฟนคลับวง BLACKPINK ทั้งไทยเกาหลีแล้วก็อีกหลายชาติทั่วโลกเนี่ยพร้อมใจกันทวีตนะครับจนฮอตครองเทรนด์เพื่อส่งกำลังใจให้กับ Jisoo พี่ใหญ่ของวง BLACKPINK ครับ ซึ่งหากนับวันดังกล่าวเนี่ยหมายความว่าเธอลืมตาดูโลกมาได้ครบ เก้าพันเจ็ดร้อย วันแล้วครับ จีซูนี่นะครับเกิดในจังหวัดคยองกี ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีประชากรมากที่สุดของประเทศเกาหลีใต้ เธอมีพี่สาวและพี่ชายนะครับ โดยตั้งแต่เด็กเธอเล่นบาสเกตบอล แล้วก็เทควันโด รวมทั้งเป็นแฟนเพลงของบอยแบนด์วงทงบังชินกิมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็เรียนด้านการแสดงมาตั้งแต่สมัยมัธยมจากโรงเรียน School of Performing Arts Seoul ครับ ตอนนั้นเนี่ยเธอเอ่อตอนเรียนชั้นมัธยมปีที่สาม ปีที่ห้านะครับ เธอเข้าร่วมชมรมการแสดง แล้วก็ออกหาประสบการณ์เกี่ยวกับวงการบันเทิงผ่านการออดิชั่น จนกระทั่งได้เข้ามาเป็นเด็กฝึกของค่าย วาย จี Entertainment สังกัดปัจจุบันในปี สองพันสิบเอ็ด ตอนอายุ สิบหก ปีครับ มีผลงานแสดงในบทสมทบ แล้วก็ผลงานโฆษณาหลายชิ้น จนกระทั่ง ห้า ปีถัดมาในวันที่ แปด เดือน แปด หรือว่า แปด สิงหาคมปี สองพันสิบหก เธอจึงได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK ในฐานะพี่ใหญ่ของวงร่วมกับเจนนี่ โรเซ่ แล้วก็ลิซ่า สมาชิกชาวไทยนะครับ และเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดพันเก้าร้อย วันนับตั้งแต่ลืมตาดูโลก หากนับอายุแบบปกติไม่บวก หนึ่ง ปีขณะอยู่ในครรภ์มารดาเพิ่มเข้าไปตามแบบเกาหลี แฟนๆก็ขอขอบคุณรอยยิ้มอันสดใสของจีซูครับ รวมถึงความมานะพยายามเพื่อพัฒนาตัวเองทั้งในฐานะของศิลปินไอดอลและนักแสดงจนจนประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ และแน่นอนนะครับว่าแฟนๆแทบจะรอไม่ไหวครับที่จะได้ชมซีรีส์ Snowdrop ผลงานแสดงนำเรื่องแรกของเธอที่มีกำหนดลงจอในปีนี้ด้วย โอ้โห คือแฟนๆก็ต่างรอชมผลงานนำของเธอนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้จีซูเนี่ยก็เคยเล่นซีรีส์นะ แต่แบบบทสมทบเป็นรับเชิญบ้าง
ค่ะ
แต่เรื่องนี้นำเด่นเป็นนางเอกเลย
อืมใช่ ถูกต้อง แล้วเขาบอกว่าจีซูเนี่ยฝึกหนักมากเลยนะคะ เธอเนี่ยต้องเข้าคลาสเรียนการแสดงหลายคลาสเลยหลายครั้งด้วยนะคะ กว่าที่จะได้รับเลือกที่จะเล่นบทนี้ แล้วก็รวมถึงการเป็น
อืม
brand ambassador ของ Dior ใช่ไหมพี่ปุ่นต้องบอกว่า
อ่า
เมื่อวานนี้เองน้องเนี่ยเห็นแล้วจีซูใส่น่ารักมากเลย ก็เลยแคปไปถาม เอส เอ ที่ Dior ปรากฏว่าหมดไม่มีเลยสักสาขาเดียวนะคะ
หมด โซเอา อื
โอ้ นี่แหละปังมากเลยนะคะ
ม
การที่เป็น brand ambassador ของเธอก็ทำให้ยอดขายของ Dior เนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นด้วยนะคะ
เนี่ยจีน่าเราช้า F เขาไม่เคยทันเลยนะ
เออ ใช่ <laughs>
<laughs>